โอ้ เครื่องในหมูตัวนี้ บ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดก เอา มื้อนี้บ่าวแดกสิมาเฮ็ดแนวกินมาสู่พี่น้องกินได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้มีเครื่องในหมูพี่น้อง เครื่องในหมูรวมพี่น้อง สิลอยเลือดมื้อนี้ มีไข่หลัง มีเนื้อ แล้วก็มีบักไอ้สามชั้นพี่น้อง สิก้อยสามชั้นใส่นำ มีไส้ใหญ่ไส้อ่อน แล้วก็กระเพาะเด้อพี่น้องเด้อ มา กินก้อยรวมมิตรพี่น้อง ก้อยรวมมิตร ก้อยรวมมิตรเฮา ก้อยรวมเครื่องใน ลอยเลือดจักหน่อย โดนเหิงแล้วบ่ได้กินลอยเลือดพี่น้อง โอ้ ไปละพุ่นนะ เอาอย่างละหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เอาอย่างละหน่อยเนาะ เอาอย่างละนิดละหน่อยผสมผสานกันเฮา เนี่ย หมูสามชั้นพี่น้อง ตัวนี้สิมันเด้อพี่น้องเด้อ สิมันกรอบๆ แต่ว่าเฮาต้องเอาหนังออกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันก็สิเป็น <coughs> คือจั่งเนื้อบักพร้าวนี่พี่น้อง คือเนื้อเอิกบักพร้าวงัวนี่เฮา แซ่บ สามชั้นตัวนี้ อย่างนี้ละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาไข่หลังสดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไข่หลังสดๆ เฮา อย่างละหน่อยพี่น้อง มื้อนี้มันสิหลายโพด มันสิกินบ่เบิด เอาพอดีพอดี กระเพาะพี่น้อง กระเพาะคือเป็นตาเหนียวแท้ กระเพาะใส่ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้คือเนื้อพี่น้อง สันใน เนื้อสันใน เนื้อนุ่มๆ หวานๆ พี่น้อง ตัวนี้แซ่บแล้วกัน มื้อนี้ว่าแซ่บเลยครับมื้อนี้ เนื้องามๆ ก้อยส้มเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักนาวเฮา ลอยเลือดมันจั่งสิเข้ากันกับเนื้อหมู เป็นไง พอบ่ น้อยโพดเนาะ โอ้ นี่ไส้อ่อน ลืมไส้อ่อนพี่น้อง ลืมไส้อ่อน โอ้ย ลืมอย่างเร่งเลยนี่ หั่นเอาเนาะ โอ้ย มือก็บ่ถนัดดอกพี่น้อง มือแม่ พอไปแม่บ้าน ว่ามันหลายแล้วเนาะนี่เนาะ
พอแล้ว
พอแล้วบ่
เดี๋ยวเจ้าสิกินบ่หมดอีก เอฟซีสิด่าเจ้าอีกอะ
แม่นบ่ เอฟซีสิฮ้ายอีกแล้วเนาะ มาเรียบไปก่อนพี่น้อง มาเรียบไปก่อนเด้อ อื้อหือ ของแท้ ของแท้ เป็นจังใด สีสันได้บ่ เอาอีกบ่ เอาอีกถุงหนึ่งเลยเนาะ มันยังสิพอพี่น้อง มันยังสิครบสูตรมัน น้อยโพดเลียด อื้อหือ เบ้ย บัดนี้ลงตู้เลยพี่น้อง มา บัดนี้ไปปรุงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปปรุงเฮา ไป ปรุงบัดนี้เฮา มาพี่น้อง ได้เวลาปรุงแล้วเฮา ลอยเลือดเฮา เอา แนวแรกก็ใส่เกลือก่อน เกลือ พริกป่นเจ้านี่ก็เผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ช้อนเดียวก็พอ ของแซ่บของนัวเฮา พริก ของนัวเด้อ พริก โอ้ย จะสิว่าหยังเนาะ บ่ปาดบ่เปิดดอกครับ ส่ำนี้ล่ะ บ่าวแดกว่าหน่อยตัวนั้น ข้าวคั่วเข้าไป 2 ช้อนโต๊ะ โอ้ น้ำลายเกินน้ำลายอึกๆ อยู่พี่น้อง คนก่อนก่อน ใส่บักพริกดอกพี่น้อง โอ้ย บักนาวพี่น้อง บักนาว บักนาวต้นนี้ส้มส้มเลยพี่น้องเด้อ บักนาวต้นนี้ มันส้มเล็กกระดอกกระเดียด บูบุกล้าใส่อะไรดอก ใส่ซ้ำนี่ล่ะ ผักนำเข้าไป
เขาเอิ้นก้อยหยัง
ก้อยเครื่องในรวม
คือใส่บักนาวนำ
หมูมันมักบักนาวครับ มันบ่ใส่ หมูเพิ่นสิบ่มักขมตัว เพิ่นมักส้ม ก้อยส้ม ก้อยบักนาว หมูเพิ่นสิมักส้ม เอ้า หอมแท้ เอาลุย ซิม โอ้ แซ่บแท้ๆ เลยเนี่ย
นวดเลย
พอดี แซ่บแซ่บพี่น้อง อื้อหือ คักคัก พอดีเลย เทแล้วเนาะ เอา เทเลยพี่น้อง แซ่บแล้ว โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องบัดนี้ แซ่บพี่น้อง โอ้โห โอ้ย อีกคำกันพี่น้อง แซ่บคักเมื่อกี้นี่ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สู่ผู้สู่คนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศและว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บ่อนคือเก่าเด้อเนาะ สู่เกียรติสู่มุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับ กับบ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดกมาเลยได้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกได้กินมาฝากพี่ต้นน้องกับลอยเลือดพี่น้อง เติมเลือดก่อนช่วงนี้เฮาขาดเลือดหลายมื้อแล้ว ลอยเลือดเครื่องในหมูพี่น้องเด้อ สดๆ มีตัวอย่างตัวแนวหมูสามชั้น ไส้อ่อน ไส้กระเพาะกระแพะ มีเบิดพี่น้อง เอามาลุยกันเลยเนาะ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนได้อพี่น้องเด้อ ใส่ละแก้วบ่าวแดกอยู่ใส่ละ ขออนุญาตเติมน้ำยาก่อน พอกินก็แซ่บ ยามมื้อแลงเฮาพี่น้อง เนาะ จะว่ากันเฮา อย่าถืออย่าซ่า อย่าว่ากันเฮา ฮักกันแพงกันก็ได้ บ่หลายดอก กินพอกินก็แซ่บพี่น้อง คือเก่า สารคามเด้อพี่น้องเด้อ น้ำบ่ต้องจะเก็บท้องเนาะ มา มื้อนี้พี่น้อง เพิ่นมาเห็นทำงานเลยพี่น้อง เพิ่นมาเสียหญ้าละ มา อู้คักขนาดพี่น้อง เด็กน้ำจะว่ามาเล่นน้ำเด้อเลิกจะได้น้ำน้องสระน้องนี่พี่น้องน้องวัดน้องนี่ ของดีมาแล้ว เต็มได้กล่องเลยบ่เนี่ย มีไข่หลังน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ไข่หลัง โอ้คักคัก แซ่บพี่น้องก้อยก็ได้หมูสดๆพี่น้องเด้อเป็นเขียงบ้านบ่าวแดกมีเขียงหมู ก็ใส่บักนาวพี่น้องบ่ใส่ขมเด้อ โอ้คักพี่น้องแซ่บ แซ่บพี่น้อง คักคัก ก้อยมื้อนี้แหม โอ้ แซ่บ แซ่บครับ เกลี้ยงตับเลยพี่น้องมื้อนี้ แซ่บคักมื้อนี้ ก้อยเครื่องในรวมแหม หมูเด้ ลอยเลือดก็แซ่บคัก เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพียงเด้อ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดต่อไปเนาะเพียงเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ แซ่บคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้